นี่คือพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง 56 คำซึ่งอาตมาภาพได้เขียน ลงบนแผ่นกระดาษนะครับ คาถาอิติปิโสถอยหลังมีทั้งหมด56คำญาติโยม56คำ มีทั้งหมด7แถวนะครับมีทั้งหมด7แถวทั้งหมด7แถว นะเบื้องต้นเลยนะครับเทคนิคสำคัญที่จะใครตั้งใจที่จะสวดพระคาถานี้ให้ได้นะครับอันนี้พระอาจารย์ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าเทคนิควิธีการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังให้กับญาติโยมที่สนใจและก็มีความตั้งใจตั้งมั่นที่จะสวดให้ได้นะครับ ข้อแรกเลยก็คือสวดอิติปิโสนะครับแบบอนุโลมนะครับแบบอนุโลมก็คือท่องให้ขึ้นใจก่อน หรือเรียกว่าทำนองสรพัญญะ หลายคนหลายท่านเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นชาวพุทธแต่สวด คาถาอิติปิโสไม่ได้ คาถาอิติปิโสแบบอนุโลมก็คือสวดไปตาม บาทพระคาถาก็คือ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสาสาเทวมโนสานังพุทโธภควติอย่างเงี้ยครับเรียกว่าแบบอนุโลม แต่ คาถาอิติปิโสถอยหลังเรียกว่าคาถาปฏิโลม ปฏิโลมก็คือย้อนกลับเพราะฉะนั้น เราต้องท่องคาถาอิติปิโส original หรือว่าต้นฉบับให้ได้ ให้ขึ้นใจซะก่อนนะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2ก็คือต้องท่อง ทีละอักขระคำจนคล่องปาก นะครับหมายถึงยังไงทีละอักขระคำก็คือท่องทีละคำนะครับติวาคะพะโทพุทนังสานุตมะวะเทถาสัตถิระสามธรรมสริปุโรตนุตอทูวิกโรโตคสุโนปันสัมนรจชา วิทโทพุทสัมมาสัมหังระอวาคปโสปิติอิก็คือท่องทีละอักขระคำ นะครับ ท่องให้ขึ้นใจก็คือต้องท่องบ่อยๆ9ครั้ง7ครั้ง9ครั้ง108ครั้งก็ได้ท่องไปเรื่อยๆ เขียนอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ท่องทุกวันนะจนคล่องปากจนขึ้นใจ ประการที่3ก็คือ ต้องฟังวิธีการสวดแบบสรพัญญะอันนี้แนะนำว่า ถ้าจำ ทำนองสรพัญญะแบบ ลูกศิษย์ของคณะพระอาจารย์ธาดาที่จังหวัดเชียงรายได้เนี่ยจะช่วยให้ท่องพระคาถาอิติปิโสถอยหลังเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะทำนองก็คือ ยกตัวอย่างนะครับ ติวาคพะโทพุทนังสานุตมาวะเทธาสัตถิรสามธรรมสริปุโรตนุตอทูวิกโรโตคสุโนปันสัมนรจชาวิทโทพุทธสัมมาสัมหังระอวาคพโสปิติอิก็คือเราต้องเอาทำนองไว้ก่อนเหมือนเราร้องเพลง บางครั้งเราร้องเพลงเนี่ย เราจะจำได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยคำว่าทำนองของสวดมนต์ก็เรียกว่าทำนองสรพัญญะเพราะฉะนั้นถ้าเราท่องทำนองได้ ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยจำพระคาถานี้ได้ไวเพราะถ้าไปท่องทีละคำเนี่ย จำยากนะคาถานี้ดูเหมือนง่ายนะญาติโยมแต่ว่ายากมาก นะทีนี้ต่อมาข้อที่4ก็คือทำบ่อยๆทำซ้ำเทคนิคของการสวดมนต์คือต้องทำบ่อยทำซ้ำอย่างน้อยเริ่มต้นจาก7ครั้ง9ครั้ง49ครั้ง35ครั้ง56ครั้ง108ครั้งก็แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับท่องไปเรื่อยๆจนขึ้นใจนะจนคล่องปากนะ ประการต่อมาก็คือพระคาถาเนี่ยดูเหมือนง่ายแต่มันยากมากเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด การจะท่องพระคาถานี้ต้องใช้สมาธิจิตสูงมากคนจะท่องคาถานี้ต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นถ้ามันยากให้เราท่องทีละวรรคญาติโยม จะมีทั้งหมด7แถว แถวที่1ติวาคพโทพุทธนางสา แถวที่2นุตมะวะเทถาสัตถิระอย่างเงี้ยครับเป็นแถว7แถวก็คือ7วัน7แถวคือ7วันก็คือเริ่มจากวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยอาทิตย์ขึ้นก่อนเพราะเอาพระสุริยเทพขึ้นก่อนนะวันอาทิตย์ขึ้นก่อนเพราะฉะนั้น วันอาทิตย์นะ เราเริ่มเลยติวาคพโทพุทธนางสาท่องไปเรื่อยๆติวาคพโทพุทธนางสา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 ท่องไปเรื่อยๆกี่จบก็ได้108จบก็ได้ นะเพราะฉะนั้น ท่องจนได้1แถวนะเอาวันอาทิตย์1แถวได้และวันจันทร์เอาอีก1แถววันอังคารเอาอีก1แถววันพุธเอาอีก1แถววันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์รับรองว่า7วัน1อาทิตย์โยมท่องได้แน่นอนพระคาถานี้แต่ มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะการจำได้ไม่ใช่หมายความว่าจะท่องได้ทั้งบทเพราะว่าอาตมาเนี่ยท่องแล้วมันยากยากตรงไหน นะมันยากตรงเชื่อมวรรค มันยากตรงเชื่อมวรรคแต่ละบาทแต่ละบทเนี่ยยากตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครสังเกตนะครับให้เขียนเป็นอย่างนี้เขียนเป็นอักขระเป็นวรรค7วรรคอย่างนี้ แล้วให้ดูคำสุดท้ายนะครับติวาคพโทพุทธนางสา สากับนุชเนี่ยมันจะต้องเชื่อมกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทำนองติวาคพโทพุทธนางสานุช ต้องต่อด้วยนุชสานุชมะวะเทธาสาธิ ระสา มันจะต่อด้วยสาระสามะธรรมสริปุโรตะ เราต้องจำนุชด้วยตานุชอะทูวิกโรโตคะสุโนปันสัมนราชชา ต่อจากชาคืออะไรวิท นาราชชาวิทโทพุทสัมมาสัมหังระอาวาคพโสปิติเพราะฉะนั้นการเชื่อมประโยคเชื่อมคำเนี่ย ถือว่ายากถ้าใคร เชื่อมประโยคไม่ได้ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะท่องพระคาถาอิติปิโสถอยหลังได้สำเร็จเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคที่อาตมาภาพเนี่ยใช้แล้วก็สามารถท่องได้ประสบความสำเร็จนะบนเครื่องบินนะที่ไปจังหวัดอุบลราชธานีต่อมาก็คือ ถ้าอยากให้ ท่องได้ จนขึ้นใจก็คือเราต้องท่อง ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นทำวัดเช้า อย่างเช่นตื่นนอนขึ้นมาลืมตาขึ้นมาก็สวดเลยติวาคปโทพุทธนางสา หรือตอนกินข้าวปลุกเสกข้าวก่อน หรือตอนทำวัดเช้าทำวัดเย็น หรือตอน ที่จะเดินทางออกจากบ้านก็ได้ สวดพระคาถานี้ ท่านสวดจนขึ้นใจเราก็สามารถที่จะสวดพระคาถานี้ได้สำเร็จ หรือใครที่คิดว่ามันยากมาก เอาเป็นว่ามีคาถาย่อให้ครับ ถ้าใครสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง7วรรค7วรรคตอนนี้ไม่สำเร็จนะโบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าให้ท่องวรรคสุดท้ายเป็นพระคาถาย่อนะครับ ก็คืออวาคพโสปิติอวาคพโสปิติ อันนี้เป็นพระคาถาย่อนะถือว่าเป็นสามารถใช้ เป็นคาถาย่อของพระคาถาอิติปิโสถอยหลังได้ ในยามคับขัน หรือในยามที่จะใช้ในการป้องกัน พวกยักษ์พวกอมนุษย์ภูตผีปีศาจหรือภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นเทคนิคที่อาตมาภาพเนี่ยได้ แนะนำญาติโยมให้สวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง ก็เพราะว่าเป็นพระคาถาที่ ได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่ นำให้จิตของญาติโยมนั้นเกิดสมาธิ นะ แล้วก็ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นพระคาถาที่ ทำให้จิตของเรานั้นน้อมระลึกเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าพุทธานุสติ เอา พระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จิตของเราจะเกิดสมาธิได้ไว แล้วก็จะทำให้เราเจริญในทางธรรมหรือเจริญในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกคนทุกท่านที่ได้รับฟังได้รับชม นะ วิดีโอนี้ในเรื่องของการแนะนำพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง ก็ขออนุโมทนาบุญแก่ทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนั้น เจริญด้วยอายุวรรณสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ สุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลลาภผลพูนทวี เจริญทั้งทางโลกทางธรรม เจริญทั้งกลางวันและกลางคืน ตราบจนบรรลุมรรคผลนิพพานเทอญสาธุสา